ขอบคุณสปอนเซอร์ เว็บไซต์ที่มั่นคงปลอดภัย เปิดมานานกว่า สิบห้า ปี สนใจกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวคอบอลทุกคนอีกครั้งหนึ่งครับพบกับเรื่องราวและความเคลื่อนไหวของโลกฟุตบอลกับผมอีกแล้วครับแอดมิน Football Story ใครจะเอาอยู่ Messinaldo ยอดนักเตะร่างฟิวชั่นจากเมสซี่บวกกับคริสเตียโนโรนัลโดครับตลอดช่วง สิบ ปีที่ผ่านมานะครับถึงแม้ว่าจะมีการถกเถียงกันบ่อยๆเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าใครเจ๋งกว่ากันแต่ไม่มีใครกล้าปฏิเสธหรอกว่าลิโอเนลเมสซี่กับคริสเตียโนโรนัลโดครับเป็นสองนักฟุตบอลที่เก่งที่สุดในโลกยุคปัจจุบันทว่าทั้งสองคนนะครับต่างก็มีจุดเด่นและก็ความสามารถอันยอดเยี่ยมเป็นของตัวเองครับซึ่งล่าสุด The Sun สื่อดังของอังกฤษได้มีการสรุปความเจ๋งในแต่ละด้านของทั้งสองคนนะครับและสร้างสุดยอดนักเตะรายใหม่ขึ้นมา นามว่า Messinaldo มาเริ่มกันที่เท้าขวาครับเป็นของโรนัลโด หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ จาก เจ็ดร้อยยี่สิบห้า ประตูที่โรนัลโดทำได้นะครับตลอดการเล่นฟุตบอลอาชีพมาจากการยิงด้วยเท้าขวาครับดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจที่กัปตันทีมชาติโปรตุเกสนะครับจะเป็นนักเตะที่เท้าขวายอดเยี่ยมที่สุดคนหนึ่งในโลกซึ่งเรื่องนี้จอร์โจ คิเอลเลนีเพื่อนร่วมทีมของยูเวนตุสรู้ซึ้งเป็นอย่างดีครับคิเอลเลนีกล่าวดังนี้นะครับ วิธีที่จะรับมือคริสเตียโนโรนัลโดน่ะเหรอก็อย่าเปิดพื้นที่ให้เขาเล่นและพยายามอย่าให้เขานั้นเล่นบอลด้วยเท้าขวาคิเอลเลนีกล่าวครับ ต่อมาเรื่องของเท้าซ้ายนะครับเป็นของเมสซี่แน่นอนครับทุกคนรู้ดีว่าเมสซี่นะครับคือเทพเจ้าเท้าซ้ายคนหนึ่งของวงการฟุตบอลครับเพราะว่า แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ จาก หกร้อยเก้าสิบเจ็ด ประตูที่เขาทำได้ตลอดอาชีพนั้นมาจากเท้าซ้ายครับขณะที่ซลาตันอิบราฮิโมวิชยังยอมรับเลยว่าเมสซี่แค่มีเท้าซ้ายข้างเดียวก็เล่นฟุตบอลได้แล้วครับซลาตันกล่าวดังนี้ ลิโอเนลเมสซี่ไม่จำเป็นต้องมีเท้าขวาก็ได้ที่จริงใช้เท้าซ้ายข้างเดียวเล่นฟุตบอลอยู่ทุกวันนี้เขาก็เก่งที่สุดในโลกแล้วลองจินตนาการดูสิถ้าเขาเล่นเท้าขวาได้ด้วยก็คงจะต้องเจอปัญหาหนักกว่านี้แน่อิบราฮิโมวิชกล่าวครับ ต่อมาเรื่องของความเร็วครับเป็นของโรนัลโดเมสซี่ถือว่าเป็นนักเตะที่เร็วมากๆคนหนึ่งนะครับแต่ว่าโรนัลโดนั้นเร็วกว่าแม้ว่าตอนนี้จะอายุ สามสิบห้า ปีแล้วและอาจจะสูญเสียความจัดจ้านไปบ้างนะครับแต่ว่าโรนัลโดก็ยังเป็นนักฟุตบอลที่เร็วมากอยู่ดีครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนที่สับแบบเต็มสปีดซึ่งเรื่องนี้ได้รับการการันตีจากริโอเฟอร์ดินานด์อดีตเพื่อนร่วมทีมแมนยูไนเต็ดริโอกล่าวดังนี้ครับ ตอนที่เราดวลกับสปอร์ติ้งเมื่อปี สองพันสาม ในช่วงพักครึ่งจอห์นโอเชถึงขนาดต้องมีแท่งออกซิเจนอยู่ข้างๆเลยทีเดียวเขาหอบหนักมากขณะที่เราก็เร่งเร้าให้เขานั้นพยายามเข้าใกล้โรนัลโดให้มากกว่านี้ซึ่งเขาก็พูดไม่ออกตอบเราไม่ได้เฟอร์ดินานด์กล่าวครับต่อมาเป็นเรื่องของการเลี้ยงบอลนะครับเป็นของเมสซี่โรนัลโดครับสปีดไปกับบอลได้ดีแต่ถ้าเป็นเรื่องของการลากเลื้อยต้องยกให้เมสซี่ครับซึ่งความสามารถในด้านนี้เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันตำนานกุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังทึ่งเลยครับ เฟอร์กูสันกล่าวดังนี้ เมสซี่เป็นนักฟุตบอลที่เก่งมากๆ เขาเหมือนกับสวมรองเท้าแตะตอนที่ control ลูกบอล เฟอร์กูสันเคยกล่าวไว้ในปี สองพันหก ต่อมาครับ เรื่องของพลังการยิงประตูเป็นของโรนัลโด ทุกคนรู้ดีว่าโรนัลโดนะครับเป็นนักฟุตบอลที่ยิงได้โหด และก็หนักมากที่สุดคนหนึ่ง เพราะเรานั้นจะได้เห็นกันบ่อยๆครับกับลูกยิงอันทรงพลังของเจ้าตัว และก็เรื่องนี้รอยแคโรอดีตนายประตูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทราบดีครับ แคโรกล่าวดังนี้ ตอนที่เขาซ้อมยิงประตู ลูกบอลที่เขายิงนั้นมันพุ่งเร็วกว่าคนอื่นๆ เขามีเทคนิคในการยิง ใช้ตรงบริเวณเชือกผูกรองเท้า หวดบอล มันทำให้บอลนั้นสามารถส่ายไปได้ทุกที่ในอากาศ แคโรกล่าวครับ ต่อมาเป็นเรื่องของการผ่านบอลนะครับเป็นของเมสซี่ นอกจากพาบอลแหวกเข้าไปทำประตูได้ด้วยตัวเองแล้วนะครับเมสซี่ยังเก่งมากๆ ในเรื่องของการผ่านบอลทะลุตามช่องให้เพื่อนจบสกอร์ ซึ่งเรื่องนี้ขนาดซินดินซีดานครับอดีตเจ้านายของโรนัลโดที่เรอัลมาดริดยังต้องคารวะในความยอดเยี่ยมของแข้งเทพอาร์เจนตินาในวัย สามสิบสอง ปีครับ ซีดานกล่าวดังนี้ เมสซี่เป็นนักเตะที่สร้างความแตกต่างให้เห็นบ่อยมาก โดยเฉพาะการที่เขาเป็นนักเตะที่มุ่งไปข้างหน้าตลอด เขาไม่เคยผ่านบอลกลับหลัง หรือผ่านบอลไปด้านข้าง เขามุ่งหน้าทำประตูท่าเดียว ซีดานกล่าวครับ ต่อมาเป็นเรื่องของลูกโหม่งนะครับ เป็นของโรนัลโดแน่นอนครับ โรนัลโดเป็นตัวจบสกอร์ที่สมบูรณ์แบบ เขาทำประตูได้ทุกรูปแบบครับ และลูกโหม่งนั้นก็ถือเป็นอีกหนึ่งจุดแข็งของเจ้าตัว เพราะว่า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ประตูจาก เจ็ดร้อยยี่สิบห้า ประตูที่เขาทำได้นะครับ มาจากลูกโหม่ง ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงมาก และเรื่องนี้ครับ อาร์เซน เวนเกอร์ อดีตผู้จัดการทีมอาร์เซนอล ยอมรับแบบตรงๆเลยว่าโรนัลโดเจ๋งกว่าเมสซี่ในเรื่องนี้ครับ โรนัลโดดีกว่าในเรื่องของลูกกลางอากาศ จุดนี้เขาแข็งแกร่งกว่าเมสซี่ เวนเกอร์กล่าวครับ ต่อมาเป็นเรื่องของสมองนะครับ เป็นของเมสซี่ โรนัลโดใช้พลังภายนอกในการเล่นฟุตบอล แต่เมสซี่ครับใช้สิ่งที่มาจากภายใน ซึ่งฟาบิโอ คาเปโล ตำนานโค้ชชาวอิตาลีนะครับ ก็ชูให้เมสซี่เหนือกว่าโรนัลโดในเรื่องของจินตนาการ คนหนึ่งเล่นบอลจากพลังภายนอก อีกคนเล่นจากพรสวรรค์ตัวเอง มันมีความแตกต่างให้เห็นอย่างชัดเจน นับตั้งแต่ที่เด็กอัจฉริยะคนนี้ เมสซี่ทำสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด โรนัลโดเป็นนักฟุตบอลที่ยอดเยี่ยมมากๆ แต่เมสซี่คืออัจฉริยะ คาเปโลกล่าวเรียบ ต่อมาเป็นเรื่องของการสร้างแรงบันดาลใจนะครับ เป็นของคริสเตียโนโรนัลโดครับ บนโลกนี้มีนักฟุตบอลเพียงไม่กี่คนครับ ที่สามารถเป็นคนสร้างแรงบันดาลใจได้ดีไปกว่าโรนัลโด เพราะกว่าที่จะเป็นสุดยอดนักฟุตบอลได้อย่างทุกวันนี้นะครับ เขาทุ่มเทและก็ฝึกซ้อมหนักมาก แถมมีระเบียบวินัยสูง ซึ่งเรื่องนี้ได้รับการการันตีคุณภาพโดยคาร์โล อันเชลอตติ กุนซือผู้ที่เคยร่วมงานกับโรนัลโด สมัยคุมเรอัลมาดริด คาร์โล อันเชลอตติกล่าวดังนี้นะครับ คริสเตียโนไม่เคยแฮปปี้กับอะไรง่ายๆ เขาพยายามอย่างหนักเสมอเพื่อให้ดีกว่าเดิม อันเชลติกล่าวครับ ความเป็นผู้นำครับเป็นของเมสซี่ โรนัลโดครับมีความเป็นผู้นำที่ยอดเยี่ยมเช่นกัน แต่หากมองความเป็นนักเตะที่เป็นหัวใจสำคัญของทีม ต้องยกให้เมสซี่ครับ เพราะว่าเขานั้นไม่ได้มีดีแค่การทำประตู แต่ยังเป็นนักเตะที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆรอบข้างนั้นทำประตูได้อย่างมหาศาลด้วยครับ โยอาคิมเลิฟ เทรนเนอร์ทีมชาติเยอรมันกล่าวดังนี้ครับ เมสซี่เป็นทีม playmaker ของจริง ตลอดช่วง สิบ ปีหลังมานี้ เขาทำแอสซิสต์ได้ปีปีหนึ่ง สามสิบถึงสี่สิบ ครั้ง และทำประตูได้อีกราวๆ ห้าสิบ ลูก โยคิมเลิฟกล่าวครับ ผมว่าในหัวข้อนี้เนี่ยความเป็นผู้นำน่าจะพูดถึงการเป็นศูนย์กลางของทีมนะครับ เพราะว่าโรนัลโดเนี่ยเป็นคนจบสกอร์ครับ คือเอาง่ายๆคือเป็นตัวสังหารนั่นเองครับ ส่วนเมสซี่เนี่ยทั้งปั้นด้วยทั้งสังหารได้ด้วยนะครับ เรื่องนี้ก็แล้วแต่มุมมองแล้วกันครับ ต่อมาเรื่องของร่างกายครับเป็นของโรนัลโด เรื่องนี้ต้องยกให้โรนัลโดนะครับแบบไร้ข้อโต้แย้งใดๆ เพราะว่าด้วยความที่มีระเบียบวินัยสูงทำให้เขารักษาร่างกาย และก็ความฟิตได้อย่างยอดเยี่ยม จึงไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจครับ หากเราเห็นโรนัลโดเล่นฟุตบอลจนถึงอายุ สี่สิบ ปี ซึ่งดักลาสคอสตาปีกเพื่อนร่วมทีมม้าลายนั้น ก็รู้สึกประทับใจในความเฟิร์มของร่างกายโรนัลโดครับ คอสตากล่าวดังนี้ คุณคงได้เห็นกันบ่อยแล้วกับภาพที่โรนัลโดนั้นถอดเสื้อ ซึ่งจะได้เห็นว่าร่างกายของเขานั้นสุดยอดมาก นับตั้งแต่ที่เขานั้นย้ายมาอยู่กับสโมสรเรา เปอร์เซ็นต์ไขมันโดยรวมของนักเตะทุกคนภายในทีมก็ลดลง ซึ่งมันเป็นอะไรที่น่าทึ่งมาก คอสตากล่าวครับ ความคิดสร้างสรรค์เป็นของเมสซี่ครับ โรนัลโดเน้นพลัง ส่วนเมสซี่นั้นเด่นที่ความคิดสร้างสรรค์ และการเล่นที่สวยงามพริ้วไหวในสนาม ซึ่งจุดนี้ครับแวนเกอร์เปรียบเทียบให้เห็นภาพอย่างชัดเจน แวนเกอร์กล่าวดังนี้นะครับ เมสซี่เป็นนักเตะที่มีความคิดสร้างสรรค์มากกว่าโรนัลโด โรนัลโดดีกว่าในเรื่องการเป็นตัวจบสกอร์ ดีกว่าในเรื่องลูกกลางอากาศ มีร่างกายที่แข็งแกร่งกว่า แต่ว่าเมสซี่มีการเล่นที่เป็นศิลปะมากกว่า ดังนั้นโดยพื้นฐานแล้ว คุณจะเพลิดเพลินกับการเล่นของนักเตะแบบเมสซี่มากกว่า อดีตกุนซืออาร์เซนอลระบุครับ และนี่ก็เป็นข่าวจากเดอะซันนะครับ เข้ากันได้ดี เชสชี้ครับเอ็มบัปเป้ย้ายซบทีมไหนเหมาะสมที่สุด เชส ฟาเบกัส มิดฟิลด์คนดังของ อาร์ เอส โมนาโกนะครับ สโมสรในศึกลีกเอิงฝรั่งเศส แสดงความเชื่อว่าคริเลียน เอ็มบัปเป้กองหน้าคนเก่งของปารีสแซงต์แชร์กแมงจะเข้ากับเรอัลมาดริดได้อย่างยอดเยี่ยมครับ เอ็มบัปเป้ทำประตูได้อย่างเป็นกอบเป็นกำนะครับ โดยในซีซั่นนี้เขาทำไปแล้ว สามสิบ ประตู จากการลงสนามทั้งหมด สามสิบสาม นัดในทุกรายการ แถมยังทำได้อีก สิบเจ็ด แอสซิสต์จนส่งผลให้เจ้าตัวนั้นตกเป็นข่าวเกี่ยวกับการย้ายทีมมาโดยตลอดนะครับ อย่างเช่นกับลิเวอร์พูลและก็เรอัลมาดริดเป็นต้น ฟาบิกัสกล่าวดังนี้ครับ เขาเป็นเด็กหนุ่มที่มีความกระหายสูงมากๆ และอยากเป็นนักเตะที่เก่งที่สุดของโลก ผมคิดว่าเขาจะเข้ากับทีมอย่างเรอัลมาดริดได้อย่างสมบูรณ์แบบ เมื่อพิจารณาถึงสไตล์การเล่นของเขา ฟาบิกัสระบุครับ หาคนอื่นดีกว่า ซานเชสเผยเหตุผลเรอัลมาดริดไม่ควรดึงเคนกับเลวานดอฟสกี้ร่วมทัพ อูโกซานเชส ตำนานกองหน้าของเรอัลมาดริดสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งวงการลาลิกาสเปนนะครับ กล่าวว่าราชันชุดขาวไม่ควรดึงตัวแฮร์รี่เคนและก็โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้เข้ามาร่วมทัพครับมาดริดตกเป็นข่าวเกี่ยวกับหัวหอกรายใหม่ตลอดช่วงที่ผ่านมานะครับ หลังจากที่ลูก้าโยวิชกองหน้าที่เพิ่งดึงมาร่วมทีมเมื่อช่วงซัมเมอร์ปีก่อนทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวัง ส่วนคาริมเบนเซม่านะครับก็มีอายุ สามสิบสอง ปีเข้าไปแล้ว จนดูเหมือนว่าอาจจะไม่สามารถเล่นในระดับสูงต่อเนื่องได้ในอนาคต ซานเชสกล่าวดังนี้นะครับ มาดริดต้องการเพชฌฆาตในกรอบเขตโทษ เหมือนที่ผมเคยเป็น หรือเหมือนที่คริสเตียโนโรนัลโดเคยทำก่อนหน้านั้นได้อย่างสมบูรณ์แบบที่เบอร์นาเบวเป็นเวลาหลายปี คุณต้องหานักเตะแบบนั้นให้เจออีกครั้ง ซานเชสกล่าว พอโดนถามถึงกรณีของเบนเซม่าแล้วนั้น ซานเชสก็ตอบว่า ผมจะไม่ชอบเขาได้ยังไงกัน เขาเป็นกองหน้าที่มีระดับที่ยอดเยี่ยม แต่เขานั้นไม่ใช่นักเตะแบบเพชฌฆาต เขาไม่ใช่เพชฌฆาตในกรอบเขตโทษที่แท้จริง เขาเป็นเหมือนกับกองหน้าตัวต่ำมากกว่า เหมือนกับที่บูตากินโยเคยเป็น เอมิลิโอกับผมนั้นเข้าใจกันและกันได้อย่างสมบูรณ์แบบ ซึ่งคาริมก็น่าจะเล่นร่วมกับกองหน้าแบบจอมเพชฌฆาตที่ยืนอยู่ด้านหน้าเขาได้ ผมเคยชอบแฮร์รี่เคนนะ แต่พัฒนาการของเขานั้นหยุดชะงัก หลังจากที่ได้รับบาดเจ็บหลายครั้ง ส่วนเลวานดอฟสกี้ก็มีปัญหาเรื่องอายุที่มากแล้ว การหานักเตะแบบนั้นให้เจอ มันไม่ใช่เรื่องที่ทำกันได้ง่ายๆเลย ซานเชสกล่าวครับ และนี่คือทั้งหมดในคลิปนี้นะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ และถ้าเกิดชอบมากๆก็แสดงความคิดเห็นมาได้ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ